อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นวันดีเลยที่มีโอกาสได้พบกับพี่เขานะคะ คือมามาจ้อนะคะ ซึ่งมามาจ้อเนี่ยได้ทาน ดีพีนะคะถั่งเช่าไปนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาลองคุยกับมามาจ้อดูว่าความรู้สึกที่มามาจ้อได้ทาน ดีพีถั่งเช่าไปเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวถามนิดนึงนะคะมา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 ทาน ดีพีถั่งเช่าไปสักเวลาเท่าไหร่แล้วได้นะคะ ประมาณ
ประมาณสองอาทิตย์เลยนะ
สองอาทิตย์ก่อนหน้าที่จะทาน ดีพีเนี่ยถั่งเช่าเนี่ยมามารู้สึกยังไงอะคะ
ก็ปวดเมื่อยทั้งตัวแล้วก็ปวดแบบว่ากระดูกปวดกระดูกอะไรพวกเนี้ย คือ ปวดเมื่อยอ่ะเมื่อยทั้งตัวทำอะไรไม่ได้เลย
เมื่อยนะคะ มีความรู้สึกว่าเมื่อยด้วย แล้วก็การนอนหลับเป็นยังไงบ้างคะ
การนอนหลับก็ปกติอย่างนั้น
ปกตินะคะ ระบบขับถ่ายนะคะ
ก็ ก็เหมือนปกติเหมือนเดิมเออเหมือนเดิม
เหมือนเดิม เพียงแต่ว่าพอทาน ดีพีถั่งเช่าแล้วเนี่ย มามารู้สึกว่า เบาตัว
ใช่ค่อยๆค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไปอ่ะ
ดีขึ้นดีขึ้นไปตามลำดับ
ดีขึ้นดีขึ้นไม่ใช่ว่าจะทีจะจะทีเดียวไม่ใช่นะ
ค่ะ
กินไปกินไปก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ณตอนนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะหายขาดแต่ว่า ยังชั่ว ยังชั่วหน่อยแล้วก็ดีขึ้นไปอ่ะ
เพียงแค่สองอาทิตย์เองใช่ไหมคะ
แค่สองอาทิตย์
ค่ะ เพียงแค่สองอาทิตย์เองนะคะ ซึ่งมามาได้ทานดีพีถั่งเช่านะคะ เอ่อ ควบคู่ด้วยกับยาน้ำสมุนไพรหยงเหิงนะคะ ตอนนี้ก็เลยทำให้มามารู้สึกว่าอาการดีขึ้นดีขึ้นไปตาม step นะคะ ซึ่งตัวนี้นี่เองนะคะ ดีพีถั่งเช่า แล้วมามาก็ซื้อไปก็คือขวดใหญ่นะคะ ขวดใหญ่ หกสิบเม็ดนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมามามากเลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ค่ะค่ะ
โอเคค่ะ สลามอะลัยกุมค่ะ สวัสดีค่ะ